วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับชะตากรรมของจักรวาล เราทราบกันดีว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงเมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน แต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าจักรวาลไม่ได้ขยายตัวไปตลอดกาล แต่เริ่มหดตัวลงแทนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น กาแล็กซีจะชนกันหรือไม่ เอกภพจะกลับที่จุดเอกฐานเหมือนก่อนเกิดบิ๊กแบงหรือเปล่า และถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราจะมีโอกาสรอดชีวิตได้หรือไม่ ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัสความเป็นไปได้ของจักรวาลที่หดตัว และสำรวจแนวคิดที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับอนาคตของเอกภพ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดำดิ่งสู่คำถามนี้ไปพร้อมกันครับ ภาพรวมของจักรวาลที่ขยายตัว หลังจากที่เราตั้งคำถามว่าถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวแทนที่จะขยายจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เรามาดูกันก่อนว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวได้อย่างไร และอะไรเป็นหลักฐานที่บ่งชี้เรื่องนี้ ย้อนกลับมาในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นักดาราศาสตร์ชื่อเอ็ดวิน ฮับเบิลได้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัว เขาสังเกตว่ากาแล็กซีส่วนใหญ่อยู่ในกระบวนการเรดชิฟต์ ซึ่งหมายความว่าแสงที่เรามองเห็นจากกาแล็กซีเหล่านั้นมีความยาวคลื่นที่ยืดออก และเปลี่ยนไปทางสีแดงในสเปกตรัมของแสง หลักการนี้อธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เดียวกับที่เราได้ยินเสียงรถพยาบาลเปลี่ยนความถี่เพื่อเคลื่อนที่เข้าใกล้หรือออกห่างจากเรา เสียงจะสูงขึ้นเมื่อรถพุ่งเข้าหา และต่ำลงเมื่อรถวิ่งออกไปไกล ในกรณีของแสง ถ้ากาแล็กซีเคลื่อนเข้าหาเรา แสงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้ากำลังเคลื่อนที่ออกไป แสงจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และจากการศึกษาของฮับเบิล นักดาราศาสตร์พบว่ากาแล็กซีทั้งหมดที่อยู่นอกเหนือกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรากำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากเรา นั่นหมายความว่าจักรวาลไม่ได้หยุดนิ่ง แต่มันกำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ แต่ที่น่าตกใจกว่าการขยายตัวของจักรวาลก็คือ จักรวาลไม่ได้แค่ขยายตัว แต่มันขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 นักดาราศาสตร์ใช้การสังเกตซูเปอร์โนวาชนิด 1A ซึ่งเป็นการระเบิดของดาวฤกษ์ที่มีความสว่างคงที่ ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้มันเป็นเครื่องวัดระยะทางทางดาราศาสตร์ได้ สิ่งที่พวกเขาพบคือ กาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปไม่ได้ขยายตัวแบบคงที่ แต่กำลังเร่งตัวออกไปเรื่อยๆ การค้นพบนี้นำไปสู่แนวคิดเกี่ยวกับพลังงานมืด ซึ่งเป็นพลังงานลึกลับที่แผ่กระจายอยู่ทั่วจักรวาล และทำหน้าที่ผลักให้จักรวาลขยายตัวด้วยอัตราเร่ง แม้ว่าจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าพลังงานมืดคืออะไร และมันทำงานอย่างไร แต่พวกเขาคาดว่ามันคิดเป็นประมาณ 68% ของมวลพลังงานทั้งหมดในจักรวาล นั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ของจักรวาลของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ด้วยข้อมูลที่เรามีในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าจักรวาลจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ และไม่มีวันหดตัว มีสมมติฐานหลายแบบเกี่ยวกับอนาคตของจักรวาล เช่น 1. Big Freeze จักรวาลเยือกแข็ง ถ้าจักรวาลยังคงขยายตัวต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แรงโน้มถ่วงจะอ่อนลง กาแล็กซีจะค่อยๆ ห่างกันมากขึ้นจนพลังงานหมดลง สุดท้ายเอกภพจะกลายเป็นสถานที่ที่มืดและเย็น 2. Big Rip การฉีกขาดขนาดใหญ่ ถ้าพลังงานมืดมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆ แรงดึงดูดของมันอาจเอาชนะแรงโน้มถ่วง และสุดท้ายจักรวาลอาจขยายตัวเร็วขึ้นจนกระทั่งสสารทั้งหมดรวมถึงอะตอมถูกฉีกออกจากกัน 3. Big Crunch การยุบตัวครั้งใหญ่ ในทางกลับกันถ้าพลังงานมืดหมดอิทธิพลไป หรือแรงโน้มถ่วงกลับมาเป็นฝ่ายชนะ จักรวาลอาจเริ่มหดตัวลง และนำไปสู่การยุบตัวของทุกสิ่งจนกลับไปสู่จุดเอกฐาน เช่นเดียวกับช่วงเวลาก่อนบิ๊กแบง แม้ว่าขณะนี้หลักฐานส่วนใหญ่ชี้ว่าจักรวาลจะขยายตัวตลอดไป แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้เล็กน้อยที่ทฤษฎี Big Crunch จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะพูดถึงในช่วงต่อไป ดังนั้นถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวแทนที่จะขยาย เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ทุกสิ่งจะถูกบีบอัดกลับไปเป็นจุดเดียวเหมือนตอนบิ๊กแบงหรือเปล่า และถ้ามันเกิดขึ้นจริง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะช่วงต่อไปเราจะเข้าสู่โลกของจักรวาลที่หดตัว และสำรวจว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งในเอกภพได้อย่างไร ถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวจะเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบระยะเริ่มต้น ถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวแทนที่จะขยาย สิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นก็คือ การเคลื่อนที่ของกาแล็กซีจะเปลี่ยนทิศทาง จากเดิมที่ถอยห่างออกจากกันตามการขยายตัวของเอกภพ กลับกลายเป็นว่ากาแล็กซีทั้งหมดจะค่อยๆ เคลื่อนเข้าหากัน 1. กาแล็กซีเริ่มเคลื่อนเข้าหากัน ปัจจุบันกาแล็กซีต่างๆ กำลังเคลื่อนที่ออกห่างกัน เนื่องจากอิทธิพลของพลังงานมืดที่ผลักให้จักรวาลขยายตัว แต่ถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวหมายความว่า แรงโน้มถ่วงจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้น และสามารถเอาชนะอิทธิพลของพลังงานมืดได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ กาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปจะเริ่มเคลื่อนที่เข้าหากันแทนที่จะถอยห่าง กาแล็กซีทางช้างเผือกของเราอาจค่อยๆ เข้าใกล้กาแล็กซีแอนโดรเมดาเร็วกว่าที่คาดการณ์ไว้ การชนกันของกาแล็กซีจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น และทำให้โครงสร้างของเอกภพเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ 2. อุณหภูมิและความหนาแน่นของจักรวาลเพิ่มขึ้น เมื่อจักรวาลหดตัว ปริมาตรของเอกภพจะค่อยๆ ลดลง ส่งผลให้ความหนาแน่นของสสารและพลังงานเพิ่มขึ้น ลองจินตนาการถึงลูกโป่งที่ค่อยๆ ถูกปล่อยลม อากาศภายในจะถูกบีบอัดให้มีความหนาแน่นสูงขึ้น และอุณหภูมิภายในก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในกรณีของจักรวาล ผลลัพธ์ก็จะคล้ายกัน ทุกสิ่งจะอยู่ใกล้กันมากขึ้น อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เราเคยรู้จัก ดาวฤกษ์อาจเริ่มร้อนขึ้นเรื่อย ๆ และอาจมีการระเบิดของซูเปอร์โนวาเพิ่มขึ้น วัสดุในอวกาศจะถูกบีบอัดและเกิดการชนกันบ่อยขึ้น ทำให้ระบบสุริยะที่เคยเสถียรเริ่มได้รับผลกระทบ 3. กฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจอาจเปลี่ยนไป เมื่อจักรวาลหดตัวมากขึ้นเรื่อย ๆ กฎฟิสิกส์บางอย่างอาจไม่สามารถใช้ได้ในแบบที่เราคุ้นเคย ตัวอย่างเช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ทำนายว่าหากเอกภพหดตัวไปถึงระดับที่ความหนาแน่นสูงมาก สนามโน้มถ่วงจะเข้มข้นขึ้นจนกาลอวกาศอาจโค้งงอในลักษณะที่เราไม่เคยพบมาก่อน ความเข้าใจเกี่ยวกับแรงพื้นฐานของธรรมชาติ เช่น แรงแม่เหล็กไฟฟ้า และแรงนิวเคลียร์อาจต้องมีการทบทวนใหม่ ถ้าการหดตัวของจักรวาลดำเนินต่อไปจนถึงจุดที่ความหนาแน่นของสสารและพลังงานสูงมาก อาจเกิดสถานะที่คล้ายกับช่วงเริ่มต้นของบิ๊กแบง ซึ่งเป็นจุดที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎฟิสิกส์ในปัจจุบัน ผลกระทบระยะกลาง เมื่อจักรวาลหดตัวอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นผลกระทบที่รุนแรงขึ้นต่อโครงสร้างของเอกภพ โดยเฉพาะกับดาวฤกษ์ หลุมดำ และกาแล็กซี 1. ดาวฤกษ์อาจเริ่มดับลงเร็วกว่าปกติ ในจักรวาลที่กำลังขยายตัว ดาวฤกษ์มีอายุขัยที่ค่อนข้างแน่นอน ซึ่งอยู่กับมวลของมัน ดาวที่มีมวลมากอาจเผาผลาญเชื้อเพลิงเร็วกว่าและดับลงในเวลาไม่กี่ล้านปี ในขณะที่ดาวที่มีมวลน้อยกว่า เช่น ดวงอาทิตย์ของเราอาจมีอายุยืนยาวถึงหลายพันล้านปี แต่ถ้าจักรวาลเริ่มหดตัว อุณหภูมิและความหนาแน่นของเอกภพจะเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การเผาไหม้ของดาวฤกษ์เกิดขึ้นเร็วขึ้นกว่าปกติ อัตราการเกิดซูเปอร์โนวาจะเพิ่มขึ้น ดาวฤกษ์ที่เคยมีอายุขัยยาวนานอาจเผาผลาญเชื้อเพลิงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น และสิ้นอายุขัยก่อนเวลาอันควร นอกจากนี้กระบวนการก่อตัวของดาวดวงใหม่อาจลดลง เนื่องจากการหดตัวของเอกภพจะทำให้สสารในอวกาศถูกบีบอัดและมีอุณหภูมิสูงขึ้น ส่งผลให้แก๊สและฝุ่นที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการกำเนิดดาวไม่สามารถรวมตัวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. หลุมดำจะมีบทบาทมากขึ้น เมื่อจักรวาลหดตัว แรงโน้มถ่วงจะมีอิทธิพลมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้หลุมดำที่มีอยู่แล้วขยายตัวและมีบทบาทสำคัญกว่าเดิม หลุมดำจะดูดกลืนสสารมากขึ้น เนื่องจากกาแล็กซีเริ่มเคลื่อนเข้าหากัน หลุมดำมวลยิ่งยวดที่ใจกลางกาแล็กซีอาจชนกันและรวมตัวกันเป็นหลุมดำที่ใหญ่ขึ้น การแผ่รังสีที่รุนแรงขึ้น เมื่อหลุมดำกลืนสสารจำนวนมากขึ้น มันจะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลในรูปของรังสีเอ็กซ์และรังสีแกมมา ทำให้สภาพแวดล้อมของเอกภพกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยรังสีอันตราย อาจเกิดยุคของหลุมดำ หากจักรวาลยังคงหดตัวต่อไป อาจถึงจุดที่หลุมดำกลายเป็นโครงสร้างหลักของเอกภพ กาแล็กซีและดาวฤกษ์ที่เหลืออาจถูกกลืนกินไปหมด 3. การชนกันของกาแล็กซีจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น ในปัจจุบันกาแล็กซีบางส่วนกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันเนื่องจากแรงโน้มถ่วง เช่น กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรากำลังจะชนกับกาแล็กซีแอนโดรเมดาในอีกประมาณ 4,000 ล้านปีข้างหน้า แต่ถ้าจักรวาลหดตัว อัตราชนกันของกาแล็กซีจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากแรงโน้มถ่วงจะดึงพวกมันเข้าหากันเร็วขึ้น กาแล็กซีที่เคยแยกห่างออกไปอาจรวมตัวกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเอกภพในระดับมหภาค การชนกันของกาแล็กซีจะส่งผลให้เกิดคลื่นกระแทกและการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ในบางบริเวณ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้ระบบดาวเคราะห์รวมถึงระบบสุริยะของเราได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง วงโคจรของดาวเคราะห์อาจเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้แต่ถูกดีดออกจากระบบสุริยะทั้งหมด จุดจบของจักรวาล เมื่อจักรวาลหดตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงจุดที่โครงสร้างต่างๆ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไป เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการหดตัวซึ่งอาจนำไปสู่จุดจบของเอกภพ ตามทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอไว้ 1. Big Crunch การยุบตัวครั้งใหญ่ ทฤษฎี Big Crunch หรือการยุบตัวครั้งใหญ่เป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับ Big Bang โดยสมมุติว่าหากแรงโน้มถ่วงมีพลังงานมากพอที่จะต้านการขยายตัวของจักรวาลได้ เอกภพก็จะเริ่มหดตัวกลับไปสู่จุดศูนย์กลาง กระบวนการของ Big Crunch จะเป็นอย่างไร กาแล็กซีที่เคยถอยห่างออกจากกันจะเริ่มพุ่งเข้าหากัน อุณหภูมิและความหนาแน่นของเอกภพจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์จะถูกทำลายจากแรงมหาศาลของแรงโน้มถ่วง หลุมดำจะขยายตัวและกลืนกินสสารรอบตัวมากขึ้น จนท้ายที่สุดเอกภพทั้งหมดอาจถูกดูดเข้าสู่หลุมดำขนาดยักษ์เพียงหนึ่งเดียว ถ้ากระบวนการนี้ดำเนินไปจนถึงที่สุด ทุกสิ่งในจักรวาลอาจถูกรวมเข้าไปเป็นจุดเอกฐานเดียวกัน ซึ่งเป็นสถานะที่หนาแน่นและร้อนแรงจนไม่มีฟิสิกส์ใดสามารถอธิบายได้ สิ่งนี้คล้ายกับสถานะของจักรวาลก่อนเกิดบิ๊กแบง ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่า Big Crunch อาจไม่นำไปสู่จุดจบของเอกภพ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบของ Big Bulge 2. Big Bulge จักรวาลเกิดใหม่ แนวคิด Big Bulge เสนอว่าจักรวาลอาจไม่ได้จบลงที่ Big Crunch แต่จะเกิดการรีเซ็ตตัวเองและกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กลไกของ Big Bulge อาจเป็นไปได้อย่างไร เมื่อจักรวาลหดตัวจนถึงจุดเอกฐาน ความหนาแน่นและพลังงานจะเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุด แทนที่ทุกอย่างจะยุบตัวลงไปเรื่อยๆ กฎฟิสิกส์ระดับควอนตัมอาจทำให้เกิดแรงดีดกลับ การระเบิดครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นคล้ายกับบิ๊กแบง และจักรวาลจะขยายตัวอีกครั้ง วัฏจักรของการขยายตัวและหดตัวอาจเกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบที่แท้จริง แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพลังงานไม่สามารถถูกทำลายได้ แต่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ ซึ่งหมายความว่าเอกภพอาจเปลี่ยนจากการหดตัวไปสู่การขยายตัวใหม่ได้ในที่สุด 3. หรือจักรวาลอาจเข้าสู่สภาวะที่เรายังไม่สามารถอธิบายได้ แม้ว่าทฤษฎี Big Crunch และ Big Bounce จะเป็นสมมติฐานที่ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง แต่ยังมีความเป็นไปได้อื่น ๆ อีกมากมายที่เรายังไม่เข้าใจ เช่น การเปลี่ยนแปลงของมิติของกาลอวกาศ หากจักรวาลหดตัวไปถึงระดับหนึ่ง อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงของมิติเวลา หรือแม้แต่กฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจอาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป จักรวาลอาจเชื่อมโยงไปยังมิติหรือจักรวาลอื่น แนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สหรือพหุจักรวาลเสนอว่า จักรวาลของเราอาจไม่ใช่จักรวาลเดียว และการหดตัวของมันอาจทำให้เกิดการเชื่อมต่อกับจักรวาลอื่น จักรวาลอาจจบลงในสภาวะนิ่ง หากพลังงานมืดมีบทบาทที่แตกต่างออกไป จักรวาลอาจไม่ได้หดตัวจนถึงจุดเอกฐาน แต่จะเข้าสู่สภาวะสมดุลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกต่อไป ความเป็นไปได้และมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ จนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังคงเชื่อว่า จักรวาลจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีวันหดตัวกลับ อ้างอิงจากการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์และแบบจำลองทางฟิสิกส์ พลังงานมืดยังคงเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้จักรวาลขยายตัวด้วยอัตราเร่ง จากข้อมูลของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลและเจมส์ เวบบ์ นักวิทยาศาสตร์พบว่า กาแล็กซียังคงเคลื่อนที่ออกห่างจากกันอย่างต่อเนื่อง และไม่มีสัญญาณว่าการขยายตัวจะหยุดลงในเร็วๆนี้ ทฤษฎีที่รับการสนับสนุนมากที่สุดในปัจจุบันคือ Big Freeze หรือการที่จักรวาลจะขยายตัวไปเรื่อยๆจนพลังงานหมดลง และเอกภพกลายเป็นสถานที่ที่มืดมิดและไร้ชีวิต อย่างไรก็ตามยังมีบางทฤษฎีที่เสนอว่า การหดตัวของจักรวาลอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต หากพลังงานมืดมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า พลังงานมืดอาจไม่คงที่ และอาจลดลงหรือเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเมื่อเวลาผ่านไป หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แรงโน้มถ่วงอาจกลับมาเป็นฝ่ายชนะ และจักรวาลอาจเริ่มหดตัวในที่สุด อีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจคือทฤษฎีจักรวาลวัฏจักร ที่เสนอว่าจักรวาลอาจขยายและหดตัวเป็นรอบๆ โดยเกิดบิ๊กแบงขึ้นใหม่หลังจากการยุบตัวแต่ละครั้ง ซึ่งหมายความว่าเอกภพของเราอาจไม่ได้มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบที่แท้จริง แต่เป็นเพียงหนึ่งในรอบของวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าในปัจจุบันเราจะยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับชะตากรรมของจักรวาล แต่สิ่งที่แน่นอนคือ จักรวาลยังเต็มไปด้วยปริศนา และอนาคตของมันยังคงเป็นเรื่องที่รอการค้นพบ วันนี้เราได้สำรวจคำถามที่น่าสนใจว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจักรวาลเริ่มหดตัวแทนที่จะขยาย เราเริ่มต้นด้วยความเข้าใจว่าจักรวาลในปัจจุบันขยายตัวด้วยอัตราเร่งอันเป็นผลจากพลังงานมืด แต่หากวันหนึ่งจักรวาลเริ่มหดตัว กาแล็กซีจะเริ่มเคลื่อนเข้าหากัน อุณหภูมิและความหนาแน่นของเอกภพจะเพิ่มขึ้น หลุมดำจะมีบทบาทสำคัญ และอาจนำไปสู่จุดจบของจักรวาลในรูปแบบ Big Crunch หรืออาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ในแบบของ Big Bulge แม้ว่าปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังคงเชื่อว่าจักรวาลจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มีพลังงานมืดอาจเปลี่ยนแปลง ทำให้การหดตัวเกิดขึ้นจริงในอนาคต แล้วคุณล่ะคิดว่าจักรวาลจะจบลงแบบไหน หรืออาจไม่มีจุดจบเลย เราอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณ สามารถแชร์มุมมองกับเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ